มาแล้วบันไดมาแล้ว
ข้างบนนะพี่ก้องระวังบันไดนะ
ข้างบน
บันไดมาแล้ว
ไม่อย่าปาดหนู
One friendly remaining.
โซเฟียเจ็บอยู่แล้วพี่ โซเฟียครึ่งหลอด
ไม่โดนเหรอน่ะ ไม่เป้าไม่
เออบันไดมาบันไดบันไดลงมาบันไดลงมา
Op four last operator standing.
โอ้
เกือบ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 
Op four eliminated.
เออ
Mission successful.
เกือบแล้ว very good อ๋อชั้นสอง ตาย คอ
Down to one friendly.
โอ้ my god
อินเทอร์เกชั่นดีโฟพี่
Op four last operator standing.
อ๋อ
มองข้ามเลยว่ะ
What
Op four eliminated. Friendly mission
อะไรวะเนี่ย
ต้องไปล่าเป็นโล่
อย่างนี้ได้เหรอ
ได้ได้ พี่ไม่เคยเห็นวิลล่าเขาแอบมันเหรอ
เคยเจอแต่ก็ไม่เคยเจอมาถือโล่ให้เห็นอย่างเงี้ย อะไรวะเนี่ย ตาย
สวย
Bro, Mozzie. Bro, behind us.
ตาย
One op four remaining.
โอ้
He's no.
Friendly's victorious.
ยิงผมทำไมอ่ะโอ้โหสาลูกซองยิงเท่ๆโดนเพื่อนยิง <laughs> โดนเพื่อนยิงขาเมื่อกี้ปรืด อ๋อ เหมือนเขาจะวิ่งมากระโดดเหมือนวิ่งมาจะกระโดดตบอ่ะ โดนไปนัดนึงอ่ะ โดนปะวะโดนแหละเสียงดังเอ๊ เสียงดังเออ
เหี้ยกอด
อยู่นั่นแหละนั่นแหละเล็งอยู่
สมาธิน้องไม่มีเลยเหี้ย
มาดูมาดูพี่
แม่ขับ
เห็นละ สุดพี่เยอะไม่เป็นไร เออ บาดเจ็บว่ะ บอยเจอ ตาย มา มาเล่นสักอู้
ยิงล่อไว้ยิงล่อไว้ยิงล่อไว้
มองอยู่ เออมันก็ต้องมาพี่ก่อนละ
แอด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 
พี่เปลี่ยนมุมยิงละ
Just hold your angle.
Fifteen seconds.
Okay.
One op four remaining.
ตายตัว สวย
Op four eliminated.
Very good ไงอภิมหาการอยู่ข้างบน
Mission successful.
สามลงของอยู่
<laughs>
ต้อง
โบผับผับอืม
Can you open?
Can you open เหรอได้เลยเพื่อน With my shotgun bro <laughs> เขาจะเปิด
Two guys here?
เออยังไม่เปิดเลย <laughs> ใช่ไม่กี่นัดแล้วเนี่ย
ดูเล่นอะไรกันวะ
เออเออ เพื่อนช่วยยิงดิเพื่อน เออนั่นแหละ โอ้โหเป็นรูเต็มเลย
One guy.
เล็งรออยู่
ไอสัตว์เอ้ย
ได้ปะ
ไม่ได้พี่
ตาย
คุณพี่ได้เหรอ
ดาวตัวหนึ่งละ ดาว คนบอลเจ็ด เอาไซ ตาย
ต้องต้องติ๊กเลย
รออยู่ ตาย
โอ้โห
Op four, last operator standing.
โอเครอเลยรอเลย
You have been spotted by
ตาย
Fall back.
เฮ้ยมาแล้ว
อยู่ข้างบนน่ะ ตาย
คนเราผม
ตรงนี้ยังอยู่เลย แค่ตายแล้วอ่ะได้ได้เอตายเอตายเอตาย
ไอ้มิสเลตอยู่นี่
ไอ้เหี้ย
ตายตายตายเข้าไปแล้วตายไปแล้วตายไปแล้ว
ไม่ต้องเล็กนั้นนะพี่ก้องห้องเล็กนู่นไกลตรงนั้นไม่
ตายตาย
ต้องไอ้ตัวนะอยู่ข้างหลังพี่ตรงบันได
ไปวนบันไดวนคิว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 
อ้าว
เออแห้ง
อะไรวะ
แต่เขาเฉย
แล้วก็ปิง
Op four, last operator standing.
หลุดหลุดอ้าวแล้วฝั่งนู้นก็หลุดอะไรวะอ้าวอ้าวอ้าว
เอาอะไรเขาเนี่ย
อ้าว
Op four eliminated.
Oh.
Mission successful.
มึงแค้นเหรอ
ไปเลย
ใส่ผมเลยอะพี่
มีมีมี ตาย
อุ้ย
ผมเริ่มเสียสละพี่พี่ดูผมพี่ก้อง
มึงจะไปทำไม
โอ้
มีโดนมีโดนมีโดน ระเบิดระเบิดระเบิด
มีคนมองเท่ง
นี่โดนไปนัดหนึ่งอ่ะ
สไนฝั่งนู้นใครจะแรงกว่ากัน
สไนพี่ก้องสไนเขาจะใครจะแรงกว่ากัน
เดี๋ยวซีระหว่างพี่สามพี่ก้องใครจะแตกก่อน
อ้าวจะพูดอย่างนี้
เต็มทั้งคู่
มันไส้ส้ม
โดนอ่ะโดนน่าจะโดนแหละ
เอาเว้ยเอาเว้ยเอาเว้ยอะไรเข้ามายังไง
ตาย
Last stop standing.
เอาดิ
ตัวหนึ่งตัวหนึ่ง
พี่สามกระโดดไปแล้วเนี่ยจังหวะนี้
ยิงโดนไม่โดน
เนี่ยพี่ก้าวพี่สามกระโดดไปพร้อมกันไปยิงไม่ถูก
เออไปเลย
ไปลูกซองกระสุนกูเยอะตั้งห้าสิบกว่านัด
อยากไปดิ
เอามาทำอะไรก็ไม่รู้
บ่เป็นยังกูบ่ฝ่า
ไอ้มันมาหาพี่ก้องมามาหาพี่ก้อง
เอาอ่ะเอาอ่ะ
ตาย สุดยอด
บอกแล้วว่ากูบ่ฝ่า
อ๋อลูกซองผมกระสุนเยอะครับผม
มันปาแกเนตมันมันมันเหมือนมันแบบมันต้องการใจผมจริงๆเลย
อุ้ย มันนอนอยู่ตรง หน้าต่างห้องน้ำ
ตาย
เปิดมา
เปิดมาเซอร์ไพรส์ อุ้ยโดนโดนปะวะโดนปะ โดนโดน โดนโดนโดนแล้วเหลือแล้วเหลือยี่สิบห้า
ใครเปิดปิดประตู
โซเฟียตาย
จอเจียวเอง
เออโซเฟียตายแล้วโซเฟียตายแล้ว
มาแล้วโอเคเป๊ะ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 
ตาย
โอ้ยทำไมพี่ก้องโหดจังวะ
กดแล้ววิ่งนะ ใครเขาเอาไอรอนไซ
โผล่แล้ววะกูอยู่กูอยู่กูเล้งนั่งรอไม่ได้กูโผล่ตรงไหนเนี่ย
ไม่โต
เอ้ยเท่จังถ้ามัน ฮิบานะป่ะน่ะ
เซตฮิบานะเลยพี่ทองทั้งตัวผมมั่นใจ
ตายเฮ้ยโดนเฉย
โอ้ยห้องน้ำ
สวย
Four eliminated.
โดนเฉย
กล้องโดนมันจะยิง
ไปไปห้องไปห้องน้ำ
โอ้หน้าประตูทางเข้า
ตายอุ้ย last shot
เฮ้ยช็อตอะไรกัน
last shot
บันได main ซ้ายมือ
กระจกแตกกระจกแตก
ชั้นหนึ่งพี่
ตายตาย
One op four remaining.
เหมือนกูกวนตีนเลย
ตายตายไอ้นี่ตายละนี่ตายละไอคิวตายละ
ฝั่งห้องบีอ่ะจุดบีอ่ะ
ไอ้นี่อยู่ข้างนอกปะ ตายตายตาย
Four last operator standing.
ไอหญิงหญิงตายละ
มันจะได้มันจะได้ทั้งสองห้อง
อ๋ออยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่าง main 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 ตายตายตายตัวหนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่ง
ผม ตามตาม
เฮ้ย
มีอีกนะมีอีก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 
มันตายหรือมึงตาย อ๋อกูยิงก่อนไม่ตายเลย
เฮ้ยพี่ก้อง
มุมไหนวะน่ะ
ที่มุมมุมแมปมุมแบบมุมจริงๆอ่ะพี่ก้อง
ตาย
อุ้ยก้องไปสไนด์พี่สไนด์อยู่บ้านมัน
เฮ้ย เธอไม่ตายเธอไม่ตาย
พี่ก็สไนเหมือนกัน
นี่มึงระวังโดนเจ้นะมึงโดนด่า
เออผมไม่โดนด่าละ
ไม่โดนแล้วไม่โดน
เออ
อ๋อโดดเข้ามาเหรอเจ้
เฮ้ยสไน sniper rifle มันมันอยู่
โดน
โดนตัว
ข้างๆพี่แล้ว
ตัวเข้าห้องข้างหลัง
เฮ้ยดัก
ว้ายไม่ควรเจาะเลย
กล้อง เดี๋ยว
ว้ายอย่าอย่าอย่า
กล้องขอนัดเดียว มันบุลเลตเท่านั้น
เฮ้ยนั่นไซ เอาไม่ใช่ดีว่ะ
อะไรอ่ะแพง สามหลอกพี่ก้องเหรอ พี่ก้องระวังล่างนะ
พี่ก้องเขาคิดเหมือนกันกับกูเลยกูดูทรงแล้ว
เฮ้ยไปนู่นแล้วไปบันไดแดงบันไดแดงบันไดแดง
เฮ้ยพี่ก้องเข้าไปแล้ว
เข้าไปแล้วมาได้หลัง
ไอ้ห้าหลังไอ้ห้าหลังไอ้ห้าหลัง
สวย หนักหนักหนัก
ตาย
One op four remaining.
รีโหลดระบบใหม่
บ้าเอ้ยพี่โดนว่ะซีซีว่ะ
แต่ไปช่วย
Your location has
ตายตายสองตายสอง
เฮ้ยเย็ดเก้
เออ <laughs> ว่าเอ้ยมาเวลิกตัวท้ายอีกตัวนึงมาเวลิก
โอ้ยสัตว์เอ้ย
มาแล้วบันไดมาแล้ว
ข้างบนนะพี่ก้องระวังบันไดนะ
ขบวน
บันไดมาแล้ว
ไม่อย่าปาด หนูเออ
One friendly remaining.
โซเฟียเจ็บอยู่แล้วพี่
โซเฟียครึ่งหลอดอ่ะ
เฮ้ยไม่โดนเหรอน่ะ ไม่เป้าไม่โดนวะ
เออบันไดมาบันไดบันไดลงมาบันไดลงมา นั่นน่ะ
Op four, last
กระเด็นเลย
โอ
operator standing.
อุ้ยอุ้ยอุ้ย้เกือบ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 
เฮ้ย
Op four eliminated.
เอ อ
Mission successful.
ว้าว
เกือบแล้ว very good
The biohazard container. Intervene immediately.
เข้าห้องแล้วมันเข้าห้องแล้วมันเข้าห้องแล้ว
Prevent further access to the biohazard container.
วี ไอ พี มา ซ้ายมือ วี ไอ พี ซ้ายมือ
Stop the hostiles from securing the container.
อภิมหา
มาหาโลก
ดาวดาวดาวโอ้โหพี่น้องครับ
เฮ้ยเฮ้ยไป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 
ตา ย
One op four remaining.
ตัวท้ายฟิวตัวท้ายฟิวตัวท้าย
เออโอ้โห
Op four eliminated. Mission successful.
พี่ก้องเอาปะปืนนี้แม่งสุดจริงเลย
พี่น้องครับพี่น้องครับ
มันนู่นนู่นนู่นมันกูกูเงยไม่ได้อ่ะเงยไม่ได้กล้องมันเงยไม่ได้อะ
ยังผมเห็นอยู่
ตายข้างบนตาย
แล้วมีคนตีอยู่บนหัว
พี่ก้องมันโดดนะ
อ่าฮะอ่าฮะ
มันคือปิ้งย่างค่ะ
โอ้ โอ้โอ้ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
โดดโดดโดด อยู่ในซ้ายมือตัวนึง อิมแพค
มันลงมาแล้ว
อิมแพคมัน เอ้า
Friendly
อ้าว
พอดีเลยเอาเจได้
victorious.
ด้วย
Hostiles eliminated.
เฮ้ย โหดจัด
แล้วกูยังไม่ได้
ทำไมไม่ได้อ่ะกูยิงไปตั้งแม็กหนึ่งทำไมกูจะไม่ได้ล่ะ
ก
<laughs> มันดาวไงพี่ก้องยิงปุ๊บมันก็ตาย
อุ้ย ยังแม่งกระเด็นกระเด็นแรงไงวะ
สุดยอดโดดลงมาคอหักเลย